นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแต่ส่วนมากตอนนี้คือผ่อนทุกตัวแล้วใช่ไหมพี่
ครับ ที่เป็นตัวเมียผ่อนหมดเลย
<laughs> ตัวเมียนี่คือผ่อนหมดเลยนะครับผม
ตัวนี้ก็ผ่อนเหมือนกัน
ตัวนี้จากไหนครับ
อ่า ตัวนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันต้องเปิดดูแฟ้ม
จำไม่ได้ใช่ไหม ต้องเปิดดูแฟ้ม
ครับ
ครับผม
ตัวนู้นก็เดือนละสองพัน
อืม ฝั่งนี้
นี่ตัวถัดไป
ครับผม
นี่เดือนละสองพัน
ครับ
ก็นับไปอีกสิบสองเดือนมันจะโตขึ้น
ครับผม
เห็นไหม
ก็คือเราเลี้ยงให้เลยจนกว่าจะโตนั่นแหละครับผม
ใช่ใช่ แล้วก็ดูแลให้
อ่า ครับ
ถ้าตายคือเงิน
ตายคืนเงินนะครับผม
หรือมาเปลี่ยนตัวใหม่
หรือเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้
นะครับ
ครับ
เพราะว่า
นี่
ถึงเขาบอกว่าราคาวัวถูกจริงๆผมก็อยากซื้ออยู่นะแต่เงินทุนมันไม่พอตอนนี้ผมก็กำลังทดลองสายพันธุ์วัวที่เรียกว่า
ครับผม
อ่าวัวสามฤดู
วัวสามฤดู
ครับซึ่งซึ่งที่ทดลองวัวสามฤดูนี้หมายความว่า ทนร้อนทนหนาวและทนฝน
อืม
ยกตัวอย่างถ้าเลือดหนาวเยอะใน
ครับ
ในเวลาฤดูร้อน
ครับผม
มันจะไม่ค่อยกิน
อ่า
แต่ถ้า อ่าหน้าฝนหรือฝนตกชุก เวลาหญ้าเปียก วัวบางตัวจะไม่กินเลย
ครับผม
แต่ถ้าเป็นทางภาคใต้ฝนตกทั้งปี วัวก็จะกินหญ้าที่เปียกน้ำ
ต้องบอกว่าพี่เอ็มเป็นคนใต้นะครับผม
ครับผมเป็นคนใต้แต่ว่ามาอยู่ที่อ่ามาได้แฟนอยู่ที่ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
นี่ ครับ
ครับก็ฝากสวัสดีถึงอ่าพี่น้องชาวภาคใต้กันนะครับ แล้วก็ อ่าถึงจะอยู่บุรีรัมย์แต่ก็ยังพัฒนาสายพันธุ์วัวต่อไปนะครับในอนาคตข้างหน้า
ผมขอถามนอกเรื่องหน่อยไหนๆพี่ก็เป็นคนใต้เนาะเขาบอกว่าวัวชนนี่ราคาแรงมากยังไงพี่
ครับวัวชนก็เป็นสายพันธุ์วัวชนจริงๆก็คือเป็นวัวพื้นเมือง
วัวพื้นเมือง
ครับในอดีตผมก็เป็นคนเลี้ยงมาก่อน
ครับ
ผมก็เป็นควานวัวชนคนหนึ่ง
นี่ครับผม
ที่ต้องจูงวัว
ครับ
ไปออกกำลังกายไปซ้อม อะไรต่างๆนะครับ
อ๋อ ครับผม
แล้ววัวชนนี้เติบโตด้วยการกินหญ้า
โอ้เติบโตด้วยการกินหญ้าครับ
ไม่กินอาหารครับเพราะว่าถ้ากินอาหารข้ออ่อน
ไม่กินอาหาร ครับ
เวลาไปซ้อมมันจะอ่าไม่ค่อยมีกำลัง
อ๋อ
แต่ปัจจุบันนี้ก็ให้กินบ้างแต่นิดหน่อยนะที่ได้ที่ได้ยินข่าวมาแต่โดยอดีตเลยคือไม่มีการกินหัวอาหารเลย
นี่ ครับผม อืม ครับ
นะครับเป็นโคชนแต่ราคาถ้าชนก็ ชนตามชนะ
ครับ
ชนะหนึ่งไฟต์ราคาก็จะดีดขึ้นชนะสองไฟต์ราคาก็จะดีดขึ้นเก่งจริงๆก็ห้าหกล้านนะ
โอ้โห
หรืออาจจะเยอะกว่านั้นเพราะว่าผม ไม่ได้ตามวัวชนมานานแล้วหลังจากผมมาอยู่บุรีรัมย์เพราะว่าผมโดยปกติแล้วอยู่บ้านนะคือผมเลี้ยงไปชนเอง
อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ได้ อ่าอำลาวงการนั้นมานานแล้วก็เลยมาทำเป็นโคเนื้อ
แล้วอย่างภาคใต้นี่เขาเลี้ยงวัวแบบฝั่งบุรีรัมย์ไหมพี่
อ่าเขาเลี้ยงไม่ได้ครับ
เลี้ยงไม่ได้
ยกเว้นพื้นที่ที่เป็นทุ่งนา
อืม ครับผม
เพราะว่า ทางใต้จะเป็นที่ใครที่มัน
อ๋อที่ใครที่มัน
บางคนก็เป็นสวนยางบางคนก็เป็นสวนปาล์ม
ครับผม
อ่าแต่ละที่ก็คือไม่สามารถนำวัวไปเข้าในพื้นที่ของเขาได้เพราะจะทำให้พืชผลทางการเกษตรของเขาเสียหาย
อืม แล้วอย่างการเลี้ยงวัวชนเลี้ยงคนละกี่ตัวครับพี่
วัวชนอย่างมากก็ตัวสองตัวครับ
ครับ
แม่วัวก็สามสี่ตัวประมาณนี้
อ๋อโอเค
แล้วก็ใช้ระบบเกี่ยวหญ้ากับมือ
ครับ อ่า
อ่าเกี่ยวหญ้าเหมือนเกี่ยวข้าว
ยังเป็นแบบสมัยโบราณอยู่
ค่ะใช่ใส่กระสอบหรืออาจจะมีพัฒนาบ้างก็ถ้าเป็นพวกระบบแม่พันธุ์
โอ้ ครับผมอ่า
นั่นแหละครับ
โอเค พี่เข้าถึงวัวสามฤดูพี่ต่อครับ
นะครับเพราะว่าวัวสามฤดูเหมือนที่ผมบอกว่าประเทศไทยเราอ่ะมันมีสามฤดูในภาคอีสานนะครับ
<laughs> ครับ อืม
ซึ่งผมมองดูแล้วจะต้องคัดโคที่กินหญ้าในภาคอีสานและอ้วน
ครับผม
เพื่อให้ตอบโจทย์ และพี่น้องเกษตรกรก็จะอยู่ได้เพราะว่าวัวสามฤดูนี้มันจะอ้วนโดยอาศัยหญ้าหัวไร่ปลายนา
ครับ หัวไร่ปลายนา
เมื่อไหร่ที่คุณใช้หัวไร่ปลายนา น้ำฟรีหญ้าฟรีถึงคุณจะขายตัวเท่าไหร่คุณก็ไม่ขาดทุน
ก็ได้กำไรอยู่ดี
ก็ได้กำไรแต่ตราบใดที่อยากให้อ้วน
ครับ
หรืออ่ากินอาหารวันละกระสอบผมยกตัวอย่างกระสอบละสามร้อย
ครับผม
เดือนหนึ่งเก้าพัน
เดือนหนึ่งเก้าพัน
ปีหนึ่งแสน
ครับผม
นิด
ครับผม
ๆผมว่าน่าจะเจ๊งตั้งแต่วันแรกแล้ว
น่าจะขาดทุนตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ใช่
ครับผม อ่า
จริงๆแล้วอาชีพหลักอ่าจริงๆแล้วการที่วัวกินหญ้ามันเป็นอ่าเป็นเป็นอาหารหลัก
ครับผม
แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าปัจจุบันนี้ถึงได้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้วัวกินอาหารตั้งแต่เริ่มต้น
อืม ครับ
ไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของการผลิตอาหารหรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาชั่งใจดูเอา
ครับ
ไม่ใช่เพื่อนว่าช้างกับช้างเพื่อนว่าควายกับควายเพื่อนว่าวัวกับวัวนะครับ
ครับ
เราต้องมาชั่งใจของตัวเองเอา
นี่
ไม่อย่างนั้นเราก็จะต้องตกเป็นลูกไล่ของเขาไปจนตลอดครับผมสำหรับผู้ที่อ่าอยากร่วมลงทุนหรือร่วมพัฒนาฟาร์มนะครับอ่าก็สามารถติดต่อได้ที่ผมโดยตรงก็คือ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หรือ Facebook อ่าสุวิจักรฟาร์มจากรากจากรากหญ้าสู่ยอดหญ้านะครับหรือกลุ่มผ่อนลูกโคกับบริษัทสุวิจักรฟาร์มนะครับติดต่อได้หลายช่องทาง
ครับ
เพราะว่าก็อยากเชิญชวนให้มอบโอกาสให้กับเกษตรกรผู้มีทุนน้อย
ครับผม
แต่อยากเลี้ยงโคแค่ตัวสองตัวเขาก็ยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึง
ครับ
นะครับเพราะว่าระบบนี้การจะเข้าระบบธนาคารหนึ่งคุณต้องมีโฉนดโฉนดปัจจุบันนี้ก็รู้อยู่นะครับกว่าจะได้โฉนดแต่ละใบเกษตรกรรากหญ้าของเรา
ครับผม
ไม่มีทางที่จะได้ง่ายๆนะครับสำหรับการร่วมลงทุนหรือร่วมพัฒนานะครับสามารถติดต่อที่ฟาร์มก็เอกสาร เอกสารก็เป็นสำเนาทะเบียนบ้านอ่าทางเราก็มีสัญญาให้
ครับ
นะครับ หรือจะนำทนายความมาก็ได้นะครับ เพื่อความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่าย
นี่ ครับผม
เพราะว่าเราตั้งหน้าตั้งและ อ่าตั้งใจในการพัฒนาจริงๆ นะครับ อยากจะสร้างฟาร์มที่มันเป็นระบบของอ่าเหมือนประเทศเกาหลีที่เขาพัฒนาแบบครบวงจรและระบบสมบูรณ์
ครับผม อืม
นะครับเพราะว่าไม่ได้ต้องการที่จะมีเงินทุนและร่ำรวยแต่เพียงผู้เดียว
ครับ
นะครับร่ำรวยเยอะๆก็ ไม่รู้จะเอาไปไหนครับเหมือนที่ผมเคยพูดหลายๆรอบแล้ว
ครับ
นะครับเอาพออยู่พอกิน
เอาแค่พออยู่พอกินพอ
และคนอื่นมีโอกาสที่ได้สร้างอาชีพ
ครับ
สงสารลูกเขาครับบางครั้งลูกเขาก็ไม่มีเงินไปโรงเรียนแล้วเขาขายวัวได้
อ่า ครับผม เรามองเห็นถึงชีวิตเราเมื่อก่อน
ใช่วันไหนที่ลูกวันไหนที่ครอบครัวเขาป่วยเขาก็ขายวัวไปรักษาได้
อ่า ครับ
นะครับอันนี้มันเป็นประโยชน์
ครับผม
แต่สำหรับคนที่ว่ามีเงินทุนเขาจะมองไม่เห็น
อืม
ถ้ามือเขายังไม่แตกปลอมและเลือดยังไม่ออกจากมือจากการเกี่ยวหญ้าเขาจะไม่รู้สึกเลย
ครับ นี่
นะครับ
คมมากคำนี้
เพราะว่าเขา อ่าไม่ได้ผ่านความลำบาก
ครับผม
คนที่เคยเห็นคนต้องกินกินข้าวกับเกลือ ชีวิตมันเป็นแบบเป็นแบบไหนที่เขาต้องกินข้าวกับเกลือ นะครับเพราะผมก็เห็นมาอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะผ่านมาเองในอ่าชีวิตสมัยเด็ก
นี่ โอเค
โดย โดยจากญาติพี่ป้าน้าอานี่แหละ
จำกัดจำนวนไหมพี่สำหรับคนที่จะมาร่วม
ไม่ครับผมไม่จำกัด
ไม่จำกัดด้วย
จริงๆแล้วคือการพัฒนาฟาร์มเนี่ยในแผนอนาคตคืออยากพัฒนาไปจนถึงหนึ่งจังหวัดหนึ่งฟาร์มออมนะครับ อย่างเช่นคนสุรินทร์ก็ผมก็ไปทำฟาร์มที่สุรินทร์คุณก็ไปไปผ่อนที่สุรินทร์เลย
ครับผม อ่า
หรือคนที่อยู่อุบลไปทำฟาร์มที่อุบลคุณก็ไปผ่อนที่อุบลเลย
ครับผม
ไม่ต้องมาผ่อนที่บุรีรัมย์
แยกตัวไปเลย
แยกตัวไปเลยทำเหมือนเหมือนระบบศาลากลาง
ครับ นี่
ศาลากลางอยู่ทุกจังหวัดแล้วก็เอาฟาร์มไปอยู่ทุกจังหวัด
ครับผม
เป็นแผนอนาคต
อืม นี่คือเป็นแผนนะครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกจังหวัด ถ้าคนละล้านเจ็ดสิบหกล้านทำอะไรได้เยอะครับ
ครับผม
จังหวัดละล้านจังหวัดละล้านเนี่ย ช่วยพี่น้องเกษตรกรได้มโหฬาร
ครับผม
นี่เพราะว่าเป็นเป็นเป็นแผนเนี่ย
อ่า แน่นอนมาก
หนึ่งการขนส่งก็สะดวก
ครับ
แต่มันต้องสร้างตรงนี้ให้เป็นต้นแบบก่อน
อืม
อยู่เชียงรายก็ไปสร้างเชียงรายฟาร์มหนึ่ง
ครับ
คนในเชียงรายอยากเลี้ยงวัวก็ไปผ่อนเลยฟาร์มเชียงราย
อ่าแน่นอนมาก
นะอยู่ภาคใต้จังหวัดไหนคุณจะไปผ่อนภาคใต้อยู่นครศรีธรรมราชคุณก็ไปผ่อนนครศรีธรรมราช
คือต้องบอกว่าหนึ่งฟาร์มหนึ่งจังหวัด
ถูกหนึ่งจังหวัดหนึ่งฟาร์มหนึ่งฟาร์มผ่อน
ครับ
อ่าแบบนี้ดีกว่า
เนี่ยแน่นอนจริง
อยากผ่อนยังไงก็ไปผ่อนในจังหวัดนั้นแต่มันต้องเติบโตจากตรงนี้ก่อน
ๆ ครับ เนี่ยสุดยอดเลย
นะครับ ถ้าถึงขั้นนั้น มีหนึ่งจังหวัดหนึ่งฟาร์มออมผมก็คงทำโรงงานวัวกระป๋องนะครับ
<laughs> อ่านี่นี่นี่
เพราะว่าเมืองไทยของเรามันไม่จบ
ครับ
ให้ผลิตต้นน้ำผลิตกลางน้ำแต่ปลายน้ำไปยืมจมูกเพื่อนบ้านหายใจ
อืม
รอเวียดนามรอจีน
ครับ
ทำไมคุณไม่แปรรูปในไทย
ตอนนี้คือกระทบมาก
ถ้าคุณนำเข้าโรงงานเนื้อโรงงานวัวกระป๋องเนี่ยผมรับรองมีเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วอีกอย่างหนึ่งคนลากหญ้าแรงซื้อเยอะ
อ่า ครับ
กำลังซื้อเยอะ คุณดูว่าปลากระป๋องอ่ะมีทุกบ้าน
มีทุกบ้าน
แล้วถ้าวัวกระป๋องมีทุกบ้านล่ะ
อืม
วัวมันจะต่อให้ยกมาทั้งพม่า ก็ไม่พอหรอก
<laughs> ครับผม
แต่ทำไมไม่ทำแต่ถ้าผมมีกำลังถึงวันนั้นเมื่อไหร่ผมก็ทำวัวกระป๋องต้มยำวัวกระป๋องลาบอย่างเงี้ยที่มันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะในแต่ละประเทศ รสการรสชาติการ กินอาหารไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
นี่
นะครับมันจะจบวงจรแบบจริงๆคนมาร่วมก็ถือว่า คนเหล่านั้นเป็นผู้มีจิตใจที่อยากส่งเสริมอาชีพ
ครับผม
นะครับไม่ได้คิดเรื่อง ผลประโยชน์อะไรมากมายตัวสัญญานะครับถ้าเกษตรกร ลงทุนหนึ่งร้อยเป็นเวลาสองปีแล้วถอนทุนหนึ่งร้อยคืนก็เจ็ดบาท
ครับ อ่า
ถ้าหนึ่งร้อยสามปีก็แปดบาท
ครับ
ถ้าหนึ่งร้อยสี่ปีถอนทุนคืนก็เก้าบาท
ครับ
ถ้าหนึ่งร้อยห้าปีถอนทุนคืนก็สิบบาท
นี่
นะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นเราจะปันผลตั้งแต่ปีที่หนึ่ง
ครับผม
ปีที่หนึ่งจนถึงปีที่ห้าถ้าคนเลือกปีที่ห้านะ
ครับ
พอครบปีที่ห้าปุ๊บคุณก็นำเงินทุนนั้นออกไปหรือคุณจะต่อสัญญาใหม่ก็ได้ถ้าคุณพึงพอใจ นะครับแล้วถามว่ากำไรในแต่ละรอบที่คนที่ลงทุนนำไปทำอะไร สามารถบางคนอยากเลี้ยงวัวก็นำไปสร้าง ถมที่ หรือไปขุดสระ
ครับผม
เพื่อเตรียมเลี้ยงวัว หรือนำเงินทุน ที่ได้จากกำไรไปสร้างโรงเรือน
ครับ
อ่ะพอคุณมองว่ามันใกล้จะครบ
อ่า
ในเวลาที่เราจะถอนทุนแล้ว
ครับ
คุณก็ถอนทุนแล้วคุณก็ไปซื้อวัวมาเลี้ยงคุณจะได้วัวเต็มๆแต่ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยโรงเรือนวัวสมมติเงินหนึ่งแสนนะ
ครับ
เริ่มต้นด้วยอ่าขุดสระถมที่โรงเรือน
ครับ
แล้วจบด้วยซื้อวัวผมว่าซื้อวัวได้แค่ตัวเดียว
<laughs>
มันทำให้อาชีพเกษตรกรที่เลี้ยงโคที่บอกว่ากลับบ้านเลี้ยงวัวเจ๊ง
เจ๊ง
เคยได้ยินไหมช่วงนั้นกระแสดังมากตีข่าวบอกว่ากลับบ้านเลี้ยงวัวกลับบ้านเลี้ยงวัวทุกวันนี้เป็นไงเจ๊งหมด
อืม เจ๊งหมดเพราะว่าเอาไปลงทุนกับอย่างอื่นหมดเลย
ถูกอันดับแรกคือคุณหมดอยู่แน่นอนอยู่แล้วกับถมดินกับโรงเรือนนี่คือมันเป็นเงินตายนะ
ขอบคุณพี่เอ็มมากๆครับผมอ่าถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามพี่เอ็มได้โดยตรงเลยนะครับผม
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ